ได้สมมุตินะ กับ คนใหม่ของคุณสมมุติว่าคุณเพิ่งเจอกันได้ไม่ถึงปีหรือปีหนึ่งพอดีอะไรเงี้ยกับกะแล้วอยู่ไกลกันด้วยนะไม่มีเวลาคุยกันไม่มีเวลาแชทหากัน เขาบ้างานคุณบ้างานแต่ดันไปกันได้เออ กับดันแบบไม่เคยนอกใจมีคุณคนเดียวอย่างเงี้ยคุณคุณ คุณเข้าใจโมเมนต์นี้ไหมว่านี่แหละบางทีนะ มันแปลกนะ แต่มันไม่แปลกมากหรอก โค้ชสรุปให้เลยว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆนะคะมันไม่ได้อยู่อะไรมันอยู่ที่ตัวบุคคลของจริงๆของคนของคุณจริงๆว่าเขาอ่ะ การที่มีพื้นฐานครอบครัวใกล้เคียงกันไม่ได้บ่งบอกว่าเขาจะไปกับเราได้เขาจะเข้ากับเราได้เขาจะเข้าใจเราได้ แล้วเขาจะยอมรับอะไรบางอย่างแล้วแล้วเขาจะซื่อสัตย์กับเราได้ไม่ได้มีมาตรฐานเกณฑ์ตรงนี้เลยเกณฑ์จริงๆหลักๆเลยคือดูนิสัยอย่างเดียวเลยนะคะดูการกระทำที่เขาทำกับคุณเขาเทคแคร์คุณเมื่อเวลาอยู่กับคุณเวลาอยู่ไกลคุณ ระยะเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเขาจริงจังเขาพูดเรื่องอะไรท่าทางในการพูดเรื่อง ที่มันสำคัญสำคัญเขาซีเรียสกับคุณหรือเปล่าเขาอยากไปถึงจุดไหนกับคุณ นะคะนั่นแหละสำคัญนะคะ ถ้าการคบกันเฉยๆแล้วก็รอวันที่จะเลิกลากันแล้วเราจะคบกันไปทำไม นะคะมันก็เป็นคำถามที่คุณต้องเอากลับไปถาม คู่ของคุณหรือแฟนของคุณแล้วล่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะแบบ ไม่จริงจังขนาดเนี้ยมึงก็แบบเป็นเพื่อนกูเลยได้ไหมมึงก็ไม่ต้องมาอย่าคาดหวังใช่ไหมเออในเมื่อแสดงออกแบบไม่ให้เราคาดหวัง แล้วจะคุยกันทำไมไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวันนะไม่จำเป็นต้องหวานไม่จำเป็นต้องเทคแคร์ดูแลนั่นคือนั่นเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะเพื่อนคนคุยยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้มี อะไรนะคะนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย เปิดตัวแล้วนะ คุยกับ มาถึง พ่อแม่พี่น้องแล้วอย่างเงี้ยนะ คุณก็อย่าไปทำคุณถ้าคุณไปเจอใครแล้วแบบ เอ้ยดูไม่จริงจังไม่ดูถอยออกไปเงี้ยก็ ช่วงแรกใช่ทุกคนเสียใจอยู่แล้วนะคะแต่ต่อไปไม่ต้องไม่ต้องเสียใจให้มันนะคะไม่ไม่ไม่ต้องไปเสียน้ำตาไม่ต้องเปลืองน้ำตา คนพวกนี้ไม่ได้มีค่า มีราคาอะไรเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเรียนรู้ได้เองว่า เขาก็แค่อากาศนะคะที่ที่ที่เหมือนมันมากับสายลมอ่ะแล้วมันก็ผ่านไปนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ เป็นการ Talk with me ที่แบบให้ทุกคนคือมาแชร์ประสบการณ์ว่า อย่าเลือกคนที่มันแบบบางครั้งอย่ามั่นใจว่าคนที่ระดับเดียวกับคุณสถานะเท่าเทียมกับคุณแล้วจะเป็นคนที่ ที่สามารถดูแลคุณได้นะมันอยู่ที่นิสัยคนจริงๆคนที่เขาแตกต่างจากคุณมากมากอย่างสมมติว่า เขาอาจจะมีฐานะมีหน้าที่การงานที่ดี แล้วคุณก็คิดว่า แล้วคุณก็ต่ำต้อยด้อยค่ามากเลย แล้วคุณก็ไปคิดเองว่า เขาน่าจะไปกับเราไม่ได้นะ เราน่าจะแบบเราโหเขาอยู่สูงมากเลย เราแบบต่ำต้อยมากเลย ไม่นะ ดันเข้าใจกันอีกนะคะ คุณเคยเห็นบางคู่นะ ลองไปดูนะคะ ลองไปดูดาราก็ได้ หรือคนที่เป็นเน็ตไอดอลของคุณก็ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ ลองไปดูนะคะว่า เขาต่างมี มีสิ่งที่ ที่แตกต่างแล้วมันทำให้เป็น เออ มันมีคำหนึ่งที่บอกว่าแตกต่างที่ลงตัวน่ะ เคยได้ยินไหม ความแตกต่างที่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นอายุ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน แต่ดันอยู่กันได้ แต่ยังเข้ากันได้ มีความห่วงหาอาทร มีความเอื้อเฟื้อ มีการไม่ทำ ไม่ทำร้ายจิตใจกันสมมุติ เห็นไหม มากกว่าคนที่เลเวลเดียวกันแล้วแบบมาเจอกัน นะคะ แล้วคุณก็คิดไปเองว่าศีลมันจะเสมอกัน จริงๆแล้วศีลไม่เสมอกัน เพราะว่าเขาหักหลังคุณไง เขาหักหลังคุณมันก็ศีลไม่เสมออยู่แล้วจ้ะ เนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคค่ะ วันนี้ง่วงมากเลย ก็หวังว่าทุกคนทุกคนจะหลับฝันดีพร้อมกับเสียงฝนปล่อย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 นะคะ ก็วันนี้ก็อยากให้ทุกคนเป็น เป็นที่การดูคนดูแฟนเนาะ ว่าให้คุณดูที่นิสัยเท่านั้น การกระทำเท่านั้นนะคะ สิ่งอื่นน่ะ ถ้าคุณจะรักกันจริงๆ คุณรักกัน เขา คุณ เขารักคุณ คุณรักเขา มันจะไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคได้ ไม่ว่าแม้กระทั่งระยะทางนะคะ แม้กระทั่ง วัยนะคะ ทุกๆอย่างอยู่ที่ อยู่ที่นี้ สมองนะ ต้องมีหัวใจเนาะหนึ่ง สมองหัวใจนะคะ แล้วก็กำลังใจของตัวเองที่จะ คุณได้พูดคุยกันนะคะ ต้องไป ต้องแบบเขาเรียกอะไร โคกันนะคะ ดิวกันให้ได้ ดิวกันไปในทิศทางเดียวกันได้ ก็คือพูดเรื่องเดียวกันนะคะ ภาษาเดียวกันหมายถึงว่า เอ่อ มีทิศทางที่จะแต่งงาน มีทิศทางที่จะ ลงเอยกันแบบไหนนะคะ ไม่ใช่คุยไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีแก่นสาร หรือว่าเวลาคุณคุยแล้วคุณก็จับสังเกตดูว่า เวลาคุณคุยแล้วเขามี feedback อะไรไหม สมมติว่าคุณพูดเรื่องแต่งงานอะไรเงี้ย แต่เขาแบบนิ่ง อึ้ง อึน มึน ไม่พร้อม เขาอาจจะไม่พร้อม แต่เขาก็ไม่พูดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แสดงอาการแบบเหมือนเป็นผู้ฟังที่ดี แต่จริงๆแล้วเขาเก็บข้อมูลว่า กูจะทำยังไงดีนะ กูอยากจะไปจากเยนี่ กูแบบไม่อยากแต่งกับเยนี่เลย อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่ในใจก็ได้ แต่เราก็สังเกตดูว่าหลังจากที่เราพูดเรื่องซีเรียสไปแล้วเนี่ย เขามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน แล้วคุณก็ตัดสินใจเอา ถ้าเกิดเขา action ในทางที่ มันทำให้ คุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับที่คุณพูด หรือคุณต้อง คือทิศทางมันไม่ได้ไปในทางทางเดียวกับคุณ คุณก็ต้อง ใส่เกียร์ถอยละค่ะนะคะ อย่าให้เขามาถึงกับ อย่าไปรอให้เขาเทเราก่อนนะคะ เราต้องชิงเทเขาก่อน <laughs> <laughs> ประมาณนี้เนาะบ๊ายบายค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ ข้อคิดแล้วก็ไป สังเกตดู คนที่สำหรับคนโสดทั้งหลายก็จะมีคนเข้ามาแล้วก็ให้ระมัดระวังว่า บางทีเขาเข้ามาหลอกหรือเข้ามาแบบไหนต้องการอะไร ต้องการแค่คนคุยแก้เหงาต้องการ one night stand ต้องการอะไรนะคะ เราดูให้ดีเราไม่ชอบแบบไหนปฏิเสธไปเลยต้องกล้าพูดแล้วสมัยนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นภัยจะมาถึงตัวเราได้โดยง่ายนะคะ อย่าไปกินความหล่ออย่าไปกินหน้าตาอย่าไปกินฐานะนะคะ กินนิสัยเขาดีกว่านะคะ ว่าคนที่นิสัยดีเนี่ยมันหายาก คนที่จะคบกับคุณไปแล้วไม่หักหลังคุณไม่ทำร้ายคุณให้เสียน้ำตาเนี่ยมันหายากนะคะคนรวยมันเกลื่อนนะคะ คนหล่อก็เกลื่อน คนสวยก็เกลื่อนนะคะ แต่คนดีคนที่รักเดียวใจเดียวมันหายากนะต้องต้องเลือกให้ดีๆ ถ้าคุณมีโอกาสได้เลือกก็เลือกซะนะคะ วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย